จังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอหัวตะพานจำนวนหนึ่งรายครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนายพลทอง นามสุวรรณครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่ที่สองบ้านคำพระตำบลคำพระอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งบ้านเรือนและกทรัพย์สินครับได้รับความเสียหาย ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทาน เป็นความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ในโอกาสนี้ครับยังมีการมอบเงินซอยเหลือและสิ่งของจำเป็นจากหน่วยงาน องค์กรภูมิจิตศรัทธาต่างๆ ให้กับผู้ประสบภัยในเทือนี้อีกด้วยครับ